มาทำน้ำยาไล่แมลงวันแมลงสาบ โดยใช้วัสดุในครัวกันนะครับท่านผู้ชมนะวิธีนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แมลงวันเนี่ยหายไปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นทางระบายน้ำนะครับ เวลาเราล้างจานทำกับข้าวกลิ่นข้าวต่างๆนะครับ จากเศษอะไรต่างๆ ที่มันหมักหมมอยู่ตรงนี้เนี่ยแมลงวันเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับ หลังจากที่ใช้น้ำยาไล่แมลงวันแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกให้เรานำขวดนะครับ หรือว่าตัวฉีดสเปรย์อะไรต่างๆนะครับ ที่สามารถฉีดได้นะครับ หรือถ้าเราไม่มีเนี่ยก็จะใช้เป็นขวดน้ำเจาะรูก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแก่งของเราตัวนี้นะครับ น้ำส้มสายชู ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมเติมลงไปเลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะฮะก็อยากให้กลิ่นแรงก็เติมลงไปเข้มๆหน่อยนะครับ ถ้าไม่อยากให้กลิ่นแรงก็เอาจางๆก็ได้นะครับ หลังจากนั้นพอเราเติมลงไปแล้วนะเราก็ฉีดบริเวณที่เราต้องการได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวขวดสเปรย์หรือว่าตัวฉีดสเปรย์ที่เป็นฟุ้งๆที่เป็นฝอยๆเนี่ยฉีดออกมาเป็นฝอยๆเนี่ยมันก็จะดีนะครับ เราก็สามารถที่จะฉีดบริเวณครัวนะครับ บริเวณที่เราอยู่ได้เลยนะครับ แต่กลิ่นของสารส้มเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นฉุนนิดนึงนะครับผมก็อันนี้อาจจะทำให้รำคาญได้นะ ถ้าฉีดในบริเวณที่เราอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะฉีดในบริเวณที่เป็นพื้นที่ที่มันน้ำขังตลอด แล้วก็เป็นพื้นที่แฉะนะครับ แล้วก็จะทำให้แมลงวันเนี่ยมันมาอยู่เยอะนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะเหมาะสำหรับใช้เจ้าตัวน้ำยาตัวนี้นะครับผม